สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่บ้านไปตลาดมา ไปพ้อเห็ดค่ะพี่น้อง ก็เลยคิดอยากแกงเห็ดใส่ผักหวาน ก็เลยได้เห็ดใส่ผักหวานมาค่ะพี่น้อง นี่แม่บ้านก็มาตัดขา ตัดหม้องแก่ๆออกเด้อค่ะ แต่ว่าเห็ดนี่อ่อนดีดี วันนี้ก็ได้ผักหวานมาอย่างละนิดละหน่อยค่ะ นี่ก็ได้อันเด็ดอันขาอันหม้องมันแก่ออก แต่ว่าแม่บ้านว่ามันอ่อนเบิดแล้วบ่กล้าเด็ดออกหลายเดี๋ยวมันสิอั่นบ่เหลือเหลือแต่ใบอั่นผักหวานค่ะพี่น้อง เวลาแกงมามันสิยุบแล้วมันสิหาผักหวานบ่พ้อค่ะ แม่บ้านก็เลยเด็ดส่ำนี้ และเด็ดเสร็จแล้วก็ล้างล้างล้างให้สะอาดล้างฝุ่นออกค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็มาอั่นล้างผักอีตู่ผักขาค่ะพี่น้อง แม่บ้านก็เด็ดให้มันเบิดกำเลยนะคะ คันมันจ่งไว้นี่บ่เกินสามมื้อใบเน่า คันบ่เฮ็ดกินนี่ใบเน่าใบเหี่ยวใบอั่นเป็นสีดำแหมค่ะ ผักอีตู่นี่ อั่นแล้วก็อั่นแม่บ้านก็เลยตัดสินใจใส่ให้มันเบิดเลยผักขาแม่บ้านก็สิใส่กำหนึ่งเบิดเลย มักกินนำค่ะเลยใส่ให้เบิดล้าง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 ขี้ฝุ่นขี้ฝอยออกให้เบิด บัดทีนี้แม่บ้านก็สิมาตำพริกค่ะ ตำพริกบ่ใส่หลายเด้แม่บ้านบ่กินเผ็ด ผู้ใดใส่หลายก็ใส่อั่นหลายเด้อค่ะ ผู้ใดอยากใส่ลูกโดดก็ใส่นำเด้อค่ะ แม่บ้านบ่ใส่ค่ะ บ่กินเผ็ดบ่ได้ บัดทีนี้น้ำใบยะนางก็พันปีดึกดำบรรพ์อีกแล้วค่ะพี่น้อง แม่บ้านแช่แข็งไว้ แล้วก็เอามาละลาย แล้วก็มาเทใส่หม้อต้มให้มันเดือด เสร็จแล้วก็ใส่พริกที่เราตำใส่เห็ดลงไป เดือดเสร็จแล้วแม่บ้านก็สิใส่ผักหวาน เหี่ยก็สิเก็บใส่เด้พี่น้องมันน้อยผักหวานนี่ บัดทีนี้รอเดือดแล้วแม่บ้านก็ใส่อั่นผงชูรสใส่อั่นน้ำปลาร้าใส่น้ำปลาโคเลโคเลซิมเบิ่งรสชาติที่ต้องการ จืดจางเค็มก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่เสร็จแล้วแม่บ้านก็สิใส่ผักได้รสชาติใส่ผักอีตู่ใส่ผักขาค่ะ คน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 แล้วก็ปิดหม้อเลยเด้อค่ะ ผักสุกเร็วค่ะ นี่แม่บ้านแกงเสร็จแล้ว แต่ว่าเบิ่งท่าทางนี่ผักสิหลายกว่าเห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดอั่นแกงมาแล้วมันยุบเนาะ แม่บ้านก็ตักเสิร์ฟกินผู้เดียวคือเก่าเดะ บ่มีคนกินนำไปเดะ แม่บ้านน่ะกินผู้เดียว แต่ว่าอั่นแม่บ้านก็สิทอดไข่คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ให้อั่นลูกกินให้คนนั่นบ่กินผักกิน อั่นมันก็มีแนวอื่นอยู่อั่นที่อุ่นที่เขาบ่กินน่ะค่ะพี่น้อง กินอั่นผักกินหมี่ซีซอกินบ่เป็นก็ต้องกินแนวอื่นล่ะค่ะ เมนูทอดไข่คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เมนูประจำบ้านพันเดะ คันผู้ใดเบิ่งคลิปอั่นตลอดนี่สิเห็นแม่บ้านทอดไข่ประจำเด้อพี่น้อง นี่เฮ็ดผสมไข่ตอกไข่แล้วแล้ว แม่บ้านก็มาตั้งกระทะคือเก่าค่ะ น้ำมันร้อนก็เทใส่ไข่ใส่ ใส่เสร็จแล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวา ปิ้นซ้ายปิ้นขวาค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็เทใส่จาน พร้อมเสิร์ฟให้เด็กน้อยกับคนไม่กินผักค่ะพี่น้อง นี่แม่บ้านทอดเสร็จแล้ว แม่บ้านก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้แม่บ้านลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ